มาถึงเวลาบ๊อบบี้แล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเด็กน้อยรุ่นหลังมันจะไม่รู้จักผู้ชายคนนี้ และผู้ชายคนนี้นะครับผมบ๊อบบี้ขยี้นาเกลือนะเด็กกระโปรงรุ่นหลังแม่งไม่รู้จักบ๊อบบี้แล้ว มันเป็นไปได้อย่างไรวะ ท่านผู้ชม ผมไม่อยากจะเชื่อเลยวะ โอ้โหผู้ชายที่มีอิทธิพลต่อเกม FIFA Online สี่ มากขนาดนี้นะครับนั่นคือพี่บ๊อบบี้นะฮะแล้วก็พี่เจอรี่แล้วก็พี่พูซี่นั่นเองนะครับผม ที่แบบ <laughs> มึงมีไว้ทำไมก็ไม่รู้นะและนี่คือแว่นกรองแสงสีฟ้าตัวอันตรายที่ผมใช้มาสองร้อยล้านปีแล้วนั่นก็คือแว่นกรองแสงออฟตัสซีโร่นะฮะคือแบบใส่สบายมากๆสามารถตัดเป็นแว่นสายตาได้ด้วยนะสามารถจองคิวตัดได้ที่เพจออฟตัสได้เลยนะครับผมใช้โค้ดส่วนลด FIFA WaTaFak รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทด้วยนะครับเพจเจนันเกมมิ่งรับเติม เอ็ม ซี เกม FIFA Online สี่ ราคาโคตรถูกกว่าเติมเองเยอะมากที่สำคัญปลอดภัยเติมไวระดับ high speed มีซื้อขาย ไอ ดี เอ็ม ล้วน ไอ ดี ดองรับดึงนักเตะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแถมยังมีเกม Free Fire อาร์ โอ วี Call of Duty และเกมอื่นอีกเพียบเลยนะครับสนใจติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเพจแท้คนติดตามต้องหลักแสนแบบนี้และก็อย่าลืมโอนบัญชีเจนันเกมมิ่งเท่านั้นแน่นอนนะครับผมกลับมาเจอกับพี่สามคนนี้นะฮะเราก็จะมาทำทีมนะเพราะว่าเราเจอพี่สามคนนี้มันทำได้อย่างเดียวนะครับก็คือแลกเปลี่ยนทำทีมนะฮะแล้วก็วันนี้ผมก็จะมีการ์ดที่ยิ่งใหญ่อลังการมาเปิดด้วยนะครับเพื่อที่จะทำให้เราไม่ต้องไปแลกกับพี่เขาเยอะถ้าแลกกับพี่เขาเยอะเนี่ยกูเหนื่อย นะฮะอ่ะผมบอกเลยว่าวันนี้มีการ์ดบวกแปดเยอะมากๆนะครับที่อยู่ใน ไอ ดี นะเป็นการ์ดเช่าถึงจะเป็นการ์ดเช่าเนี่ยแต่ก็เอามาเล่นเนี่ยมันก็ร้อยแรงอยู่นะเนาะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็อาจจะไปแลกกับพี่บ๊อบบี้อะไรอย่างงี้นะพี่บ๊อบบี้เป็นคนใต้นะมีอองรีเจ็ดวันด้วยนะน้องแต่เราก็คงไม่เอานะมันไม่ได้รุ้นนะน้องมันล็อกตัวนะเหมือน จี เอ็ม ที่ล็อกเกลือเข้า ไอ ดี กูอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตามนั้นนะเนาะเอออาจจะเป็น อี บี เอส อะไรเงี้ยเฮ้ยหรือเราเปิดทีละใบไหมน้องเราร่อยแรงไงเนาะเรารุ้นทีละใบแม่งเลยเออคลิปจะได้ยาวๆเราเล่นแป๊บเดียวอยู่แล้วไงใช่ป่ะเราเน้นแบบลุ้นการ์ดอะไรเงี้ยเออพี่ก็ว่าอย่างนั้นนะว่ะ <laughs> พี่มาเนี่ยพี่มาไอเดียพี่บรรเจิดแล้ววันนี้วันนี้พี่นอนอิ่มโอ้นอนไม่พอมาหลายวันนี่น้องเอ้ยพี่อะวันนี้พี่รู้สึกว่าสดชื่นมากๆเลยนะขอเสียงตบมือหน่อยครับจานนะจัดไปน้อง พี่จัดให้แบบเน้นๆเลยน้อง ใครแดกเข้าอยู่กับแม่ก็ดุ้งกันไปน้อง นะ ไปโดนไอ้พวกตรงแช่งในแชทเองนะกูไม่เกี่ยวนะกูไม่ได้แบบว่าอยากเปิดด้วยจิตใจของตัวเองนะน้องเฮ้ยนี่มีสามใบเลยน้องเฮ้ยพี่เปิดรวดเดียวเลยดีกว่าวะน้องอันนี้ปีอันซุงว่ะเฮ้ยกูเปิดวันนี้กูไม่ต้องแลกบ๊อบบี้แล้ว <laughs> บ๊อบบี้ไม่มีประโยชน์เลย นั่นจริง เฮ้ยเยอรมนีว่ะกองกลางครับอาจจะเป็นโทนี่โค้ชก็เป็นได้นะ เป็นกุนโดกันวะโอ้ยแสนล้านว่ะ น้องปกคลิปป่ะ โอ้ยนาโชเฟนเดสกองหลังเหรอตัวที่ดีปะเนี่ยไม่เคยเล่นนะฮะแล้วก็เจซุสนาบาสนะครับโอ้โห เฮ้ยหรือเราอาจจะไม่ได้แลกบ๊อบบี้กันนะตัวเราหดจะจัดเลยว่ะเฮ้ยมา บี ที อาร์ มา บี ที อาร์ <laughs> เกินแสนเปล่า เออ จันไปพูดถูกด้วยไอ้เกลือเฮ้ยไอ้ไรกิ๊กพี่จับรางวัลแล้วนะเนาะ พี่บอกเลยนะเฮ้ยอีบาวเฮ้ยทำจริงเฮ้ยโหนะอีบาววิทยาเฮ้ย จริงปะเนี่ยแฟนซี่โอ้โหปกคลิปตึงๆข้างในมีอารอนแรมซี่อุ้ยเล่นคู่กับโกมิสก็ยังได้ เฮ้ยอันนี้คือเทพฟีฟ่าสามอะน้องเฮ้ยร่อยปะอาจจะไม่ต้องมีบ๊อบบี้นะพี่พูดเลยนะเฮ้ย หรือเปล่าวะ อี บี เอส อาจจะปกคลิปอ่ะเฮ้ยขนาดนั้นเลยมันจะเทพกว่าอีบาร์ได้ไงอ่ะเฮ้ยไฟทุกอันเลยป่ะเบลเยียมเดอะบอยเปล่าเฮ้ยอาซาเชี่ยเฮ้ยของจริง น้องมือพี่ทองสุดๆการเช่านี่ขอให้บอกเซียนการเช่าโอ้โหไส้เลยโอ้โหซาดิโอมานี่เลสโดเนซ่าเฮ้ยเปิดการทำทีมเออเฮ้ยตึงเกินยี่สิบเอ็ด E B O E นะครับของกาครับรวดเดียวเลยนะ <laughs> มา จัดไป ไม่ถึงไม่ต้องถึงมือบ๊อบบี้ละครับนี่ไง เออเฮ้ยเบลเยียมไปแล้วว่ะเฮ้ยกูตัวโอ้โหทีมนี้โอ้โหทีมนี้เป็นโหดจัด พี่บอกแค่นี้อือหือกูตัว เหี้ยเดี๋ยวโคตรๆมีชามาด้วยเมโลติเน็ตเวทโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยทีมพี่มันตึงเกินไปแล้วป่ะลองเล่นไอ้การเป็นเบิร์กเออลิเวอร์พูลอ่ะเฮ้ยเด็กลิเวอร์พูลอยากดูเปล่าเฮ้ยเด็กลิเวอร์พูลแบบว่าชื่นชอบอ่ะการเป็นเบิร์กอ่ะเฮ้ยพี่แบบ ไอ้เหี้ยกู กูอย่างโกงอ่ะทีมกูอย่างโกงอ่ะเฮ้ยทีมกูโกงเกินโอ้ทีมผันนี้ไปตบเด็กน้อยเด็กน้อยแม่งช็อกตายกดเจอเด็กน้อยเด็กน้อยแม่ง ไปฟ้องแม่ไอ้เหี้ยแม่ครับขอน้ำสักสามขวดครับอยากกรอกน้ำอะไรเงี้ย อืมเด็กน้อยแบบเกรงกลัวเลยไม่อยากเล่นเกมแล้วอยากกรอกน้ำ เฮ้ยกูกูด้วยกันนี่กูว่ามึงล็อกแหละ อืมกูได้สองตัวเนี่ยเฮ้ยเจอนี่อีกแว่นนะเฮ้ยสมัยอยู่เลสเตอร์นี่ตึงนะพี่บอกเลยนะโอ้โหแบ็คขวาก็มาเลยเป็นไงรูปร่างสูงใหญ่บรูเซียดอร์ทมุนด์นะเฮ้ยตอนแรกจะมาบ๊อบบี้คือถ้าเกิดตำแหน่งไม่ครบเราจะต้องเป็นแลกบ๊อบบี้นะครับคิดว่ามันจะครบไหมกูว่าครบแล้วแหละอ่าทีมเต็มเดี๋ยวขออนุญาตไปนี่กันเฮ้ยลองแลกเป็นพิธีไหมแลกบ๊อบบี้เพื่อที่จะเคลียร์ทีมไงใช่ปะสองแจ้งบอกมึงโกงเกิน เอาเอาไปตบเด็กน้อยไงเออแบบว่าโชว์เทพเลยกันตบเด็กน้อยนี่พี่บ๊อบบี้นะครับอันนี้คือมาแลกเพื่อที่จะให้คนรุ่นหลังได้จดจำนะว่าจริงๆแล้วคุณบ๊อบบี้เขาเนี่ยสร้างคุณูปการเป็นอันมากให้กับวงการฟีฟ่านะจัดไป ชนะจะแจกไอดีเอาไปเลยไอดีนี้เอาไปเลย ใครอยากได้ก็เอาไปโอเคเปล่า โอ้ดูดิไอ้เหี้ยแลกบ๊อบบี้ได้ตัวผัดนี้ให้กูเอาอะไรไปเล่นนะมึงคิดดูอ่ะโอ้โหแล้วเมื่อก่อนกูแลกแบบเนี้ยแล้วไปทำดีมเล่นนะแล้วก็โชว์เทพจนกิตติศักดิ์มันเลื่องลืออ่ะคนแชร์เป็นแสนเป็นล้านเงี้ยคือผมไม่อยากโด่งดังไปมากกว่านี้แล้วไงคือผมแบบว่าพอเพียงอ่ะเนาะ ผมขออนุญาตไปสุ่มรางวัลผู้โชคดีแล้วกันนะฮะวันจันทร์และไอ้บอกจะสุ่มตั้งแต่วันเสาร์นะเออไม่ว่างเลยครับขออภัยด้วยนะมีทั้งหมดอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด คอมเมนต์นะครับนี่แจกไดกิ๊กตัวนี้นะอ่ะแล้วก็จะมาสุ่มนะครับอันนี้ผมใส่ไปเรียบร้อยแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด คอมเมนต์นะ เฮ้ยใครจะได้วะณจุดจุดนี้ ผู้โชคดีของเรา ก็คือ ใคร ใครวะ เฮ้ยทีมจิระได้ไหลอังกฤษไปครอบครองเดี๋ยวเราต้องดูกันนะว่าทีมจิระของเราเนี่ย follow หรือเปล่าถ้าไม่ follow เนี่ยเราก็จะตัดสิทธิ์ตามกฎที่ผมได้เขียนไว้นี่ไงผู้ติดตามด้วยบัญชีส่วนตัวด้วยอ่ะเอาเป็นว่าทีมจิระมึงได้ของมึง ไอ บี มาอันนี้ของโหดนะของโหดสุดๆเฮ้ยพี่ว่าน่าจะลดลดฟ้าอยู่นะเอาจริงคือไม่น่าต่ำกว่าสองแสนล้านอ่ะบอกเลยอ่ะพี่แบบ เรื่องการเช่านี่คือพี่โหดจริง น่าจะอยู่นี้ป่ะ มาว่ะอังกฤษด้วยว่ะเฮ้ยกองหน้าอังกฤษเหรอ น่าจะไมเคิลโอเว่นนะ ดูจากทรง โอ้โห ทำไมมันกากวะ โอ้กากแท้หมื่นเดียวไงวะ อีเวนต์มันควรเทพสุดใช่ปะไอ้เหี้ยกูได้เวลเบรกเฉยแล้ววะโอ้จบแล้วอ่ะเดี๋ยวรอเข้าดีก่อนนะครับนี่กูเรื่องโอ้โหอีบามึงบ้าแล้วกูได้เล่นอีบากุนโดกันทำเกมด้วยโอ้โหตัวนี้ตึงแล้วโอ้โหแล้วซ้ายขวาเป็นอาซามานี่เฮ้ยกูถามจริงอันนี้คือสุดๆแล้ววะทีมพี่ตึงมากอ่ะโกเป็นกูตัวเนี่ยน้องพวกแปดอ่ะมันเช่ากี่วันวะกองหลังเนต้าเกอเฮ้ยมาแทนบอลดีดี้ไหมล่ะเออแล้วเวลเบกนี่ก็สำรอง สำรองก่อนใจเย็นเฮ้ยนี่ใครวะกองหลังเหรอร้อยแปดสิบไอ้นี่ไม่น่าเก่งนะเฮ้ยหรือว่าเก่งวะอยู่ทีมอะไรก็ไม่รู้นะสำรองก่อนโอ้โหแล้วโกมิดอีกอะอันนี้คือเทพฟีฟ่าเลยอะเทพฟีฟ่าสามอะโอ้ยนี่ไงกาเวนเบิร์กครับเล่นคู่กับกุนโดกันนะแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับเป็นเวลติไหมอะเวลติเป็นแบบว่า holding อะไรเงี้ยทีมปีโบราณอะเออใช่ไงเฮ้ยเทพโบราณอะทีมเทพโบราณอะพี่ได้คอนเทนต์ใหม่แล้ววะทีมเทพโบราณเฉยเลยวะเฮ้ยจอห์นนี่อีเวนต์ดิเล่นคู่กับเนสต้าไงเซนเตอร์แบบเก่าเกมอะไรเงี้ยลองเล่ก็สำรองไว้แล้วกันนะเออพี่ว่าลองเล่มันยังแบบว่าเทียบชั้นอีเวนต์ไม่ได้วะพี่พูดเลยพี่พูดตรงๆนะนาโชเฟอร์เดสอะไรเงี้ยก็ยังแบบว่าเบียดไม่ไหวเออแบ็คขวามีแล้วไอ้นี่แบ็คซ้ายเอ้ยมันพอดีเลยนะตำแหน่งอ่ะมันไม่ให้เราไปหาใครเลยวะบ๊อบบี้บ๊อบบี้อ่ะไม่เอาแล้ววะโอ้โหดูดิโอ้โห เหลือเชื่อว่ะน้องใครก็เจอก็เก่งกว่าพี่พี่พูดเลยว่ะไอ้เหี้ยเรามีศูนย์หน้าที่โหดเหี้ยมมากๆอ่ะเป็นอิบานะครับปี วี ที อาร์ นี่คือเมื่อก่อนนี่ซื้อขายกันเป็นแสนนะครับแสนบาทพี่บอกเลยนะซาดิโอมานี่อะไรเงี้ยอาซานี่รู้มือกันอยู่แล้วอาซานี่เป็นลูกรักพี่อยู่ช่วงหนึ่งกุนโดกันนี่ไม่ต้องพูดเยอะแล้วเรื่องความเก่าเกมของกองหลังเนี่ยความเก่าเกมเต็มร้อยให้ร้อยเลยคู่นี้แต่ speed เนี่ยประมาณยี่สิบ ไอ้เหี้ยทั้งคู่อ่ะ <laughs> กูบอกเลยโดนแทงยับแต่ไม่เป็นไรเรามีโกที่แบบว่าสูงยาวเข่าดีนะครับเป็นโก meta ประจำเซิร์ฟเออแบ็คซ้ายนี่ลุ้นเอาแบ็คขวานี่ก็โอเคเฮ้ยบ๊อบบี้บ๊อบเบอร์อะไรวะเลอะเทอะว่ะไอ้เหี้ย กูทีมเทพโบราณเฮ้ยชื่อคลิปแสนวิวชัวร์กดไลค์และคอมเมนต์น้องเดี๋ยวพี่จะแจก ไอ ดี นี้ป่ะมีเงินติด ไอ ดี อยู่ประมาณ ห้าหมื่นล้านนะครับแล้วก็ตัวที่แบบว่าเป็นเทพโบราณอ่ะน้อง โอ้โหลามอส เข่าอย่างเท่ จัดไปครับ ฟูลทีมเทพโบราณ ปะทะปารีส ไปดิ อุ้ยแทงว่ะอาซาไม่หาช่องเกิน เฮ้ยเปิดป่ะ เฮ้ยกุลกัน เฮ้ยกุลกันโอ้โหยิงโยนสับไปดีโอ้โหยิงโอ้โหเอาเข้าเลย <laughs> แล้วแต่เกมเมื่อกี้นะเกมเมื่อกี้ยิงอย่างเยอะกุลกัน โอ้โหเก่งจริง ดูดิเจอทีมจานต้องหนาวบ้าโอ้โหมันหนาวมันเก่งกลัวนะมือสั่นแล้ว ไอ้เหี้ย ทีมเฮียเนี่ย อาซาไม่อย่างเร็วเห็นปะ โอ้คุณกันเอาบอลลงอย่างนิ่งอ่ะ ยิงแบบว่ายิงชนเสานี่คือตั้งใจนะข่มขู่ไว้ก่อน โอ้โหดูเวลติดิ โอ้โหเล่นฟูบาริสไม่มีเวลติไอ้นี่ไม่รู้เรื่องอ่ะโยกแบบนี้อ่ะแน่นอนละอันนี้ชัวร์ๆละ อันนี้อันนี้มันช่ำละอันนี้มันกดมาแบบว่า มันอยากลิ้มลองรสชาติ เดิน เก่าเกมเฮ้ยเฮ้ยกาวิเบิร์ก ไม่มีคำว่าปัดครับ กูตัว รับหลุดรับแบบว่าโอ้โหมาเนี่ย โอ้โหมาเนี่ยไม่ต้องมีโค้ดไม่ต้องมีโค้ด โอ้ให้มากูต้องการอีกลูกว่ะ ปัดปัดไปเลยเออไม่เท่าไหร่นะ กดทุ่งกดท่าไม่เท่าไหร่ โอ้ยิงไง โอ้ที่โกซิวาแบบว่าโดดบังไงแต่กูต้องการอ่านขาดอะ ยังไง เจอเวลติจิ้มเฮ้ยจิ้มดีเกิน อีบาโอ้ไม่ได้เวลติ สร้างสรรค์เกม เฮ้ยใจยังไม่พลาดเลยเวลติ
ต้องพยายามทำงานหนักต่อไปนะครับ
โอ้โหเสียบเลย เฮ้ยรู้ป่ะ โอ้โหกูตัวเชี่ยยังเหนียว โอ้เหลี่ยมนี้นี่คือปกติหายนะครับ เฮ้ยอันนี้มันหลอกล่อ อีเวนต์เก่าเกม โดน เก่าเกม ไปแล้ว โอ้โหให้กันเบิร์กกาเป็นเบิร์ก โอ้โหเอาโหยิงบ้านโอ้โห โอ้โหเป็นไงเฮ้ย น้องคือทีมเทพโบราณนี่แบบว่าเล่นลิ้นเหมือนกันนะเอาจริง อีบาแบบว่า ยิงว่าวอ่ะอืมเป็นการแบบว่าหลอกล่อ เออเขาว่าเขาเรียกว่าหยามไงหยาม หยามคู่แข่งขนาดนี้เลยเหรอทีมเทพโบราณ อุ้ยไปแล้วตีได้แล้วไปแล้ว อีปลาอุ้ยบอลลง โอ้โหโอ้โห เนี่ย อุ้ย
นะครับมาได้สวยแล้วครับ
อุ้ย อุ้ยโอ้โห ร่อยแรงว่ะกูต้องการแฮตทริกเฉยอะเฮ้ยเดี๋ยวไปซื้อมาใช้เลยกูไปซื้อกูต้องการมาใช้เฮ้ยกูต้องการเก่งวะ ไอ้สัตว์จานครับมีปริญญาไหมครับโอ้ยพี่จบปริญญาตรีครับน้อง น้องพี่แบบว่าไม่มีปริญญาเออน้องพี่แบบ เออดูโง่ขนาดนั้นเลยน้องพี่เรียนเก่งนะกูบอกเลย กูเรียนเก่งสัตว์อะ
ชูป้ายทดเวลาสามนาที
แต่กูแค่แบบขี้เกียจไงติดเหล้าติดยานะ ถ้าพี่ไม่ติดเหล้าติดยานี่พี่จบด็อกเตอร์นะ เออ อุ้ยเมสซี่ไม่เท่าไหร่โอ้โหอีเวนต์อะอีเวนต์บอกเมสซี่ก็ไม่เท่าไหร่ อืมกระแทกไปที กระแทกไปหนึ่งเทือ อุ้ยดูดิแย่งได้หมดอะ อะไรวะแบติ อุ้ยแบบติแห่งช่องนี้เออช่องก็ใช่ เปิดข้ามมา
นี่เป็นการเปิดเข้าไปครับ
คุณกลับเราลงโอ้ไม่ลงด้วย มานี่ อุ้ยพลิกยังไง มานี่โชว์ยิง
ยิงเลยครับโอ้โหลูกนี้มันข้ามคานออกไป
อยากลองบ้าง ฝากเลยอีมาตัวพักบอล ไปละวิ่งไปละตาเดียวมานี่ให้ช่องนี้โอ้โหอีมามึงเอ๋อมาเนี่ย โอ้ยลีลาเยอะเกิน อ้าวเรียบร้อยในตา ในตาโชว์ความเก่าหูกระชาก กระชากมา โชว์ความเก่าจิ้มไปหนึ่งเทือ บล็อกไปหนึ่งเทือ เปิดมาโอ้โหเวลาติ มองไม่ได้ต้องยอม โอ้โหนี่ในต้าแบบว่า
ออกจากล็อก
ปกป้อง
ครับบอลฉลับชัดเจนนะครับ
ปกป้องแม้วันมามาก
แต่ลูกแน่นอนครับ
เอามาเนี่ยตัด โอ้ยอีแว่นอีแว่นกระชากอีแว่นกระชากอันนี้อีแว่นกระชากนะครับไม่ได้แบบส่งผิดนะครับเฮ้ยไปแล้วปะ เฮ้ยอีแว่น เฮ้ย เฮ้ยอุ้ย เฮ้ยโอวินอีแว่นกูบา เฮ้ยอีแว่นโอ้โหลามอสเบียด เนี่ย ถ้าไม่ใช่ลามอสนะเอาไม่อยู่นะ บอกเลยนะ มาละ
อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ
กูมา อีแว่น การเบิก อุ้ยการเบิก ยิงโอ้โหอีบ้า อือทีมเทพโบราณ
ทำได้ครับ
เฮ้ยของจริงว่ะร้อยแรงเก่งเกินแล้ว ไอ้สัตว์ปราคา ทีมนี้ใครกดไลค์นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์บอกว่าขอครับ
บอลกระดอนมาแบบนี้ครับ
นะ เออ
เป็นใจให้กับคนยิงครับ
ที่ไหนดีปะ ใน ไอ จี หรือว่าใน YouTube ใน YouTube นี่แหละ แต่ใน YouTube มันส่งยากอะใน ไอ จี แล้วกัน
กันเยอะจริงๆครับก็ต้องให้เครดิต
ใน YouTube นี่แหละใน YouTube แจกใน YouTube ก็ได้
ประตูให้มาก
เฮ้ยแจกใน ไอ จี เหรอกูเปลี่ยนใจละ เอาว่ากดสองที่เลยแล้วกัน เดี๋ยวดูอีกทีว่าจะแจกในไหน มันส่งยากอ่ะไอ้ใน YouTube มันส่ง inbox ไม่ได้กูต้องขออีเมลอีเมลอีกอะมัน
เปิดข้ามไปได้สวยครับ
หลายขั้นตอนนะ
ผู้
ใน ไอ จี มันแบบว่า inbox เอาไปเลยอะไรเงี้ย เออมีเงินติดห้าหมื่นล้านนะครับเอาไปช้อปปิ้งเล่นๆนะตอนแรกพี่ว่าจะมาทำทีมอะแต่ไม่ทำแล้ว เอาแจกคนดูเล่นดีกว่า ใน ไอ จี นะใน ไอ จี แล้วกัน อุ้ยโอ้โหไม่จุดโทษเอ้า มึงไม่โดนบอลเลยนะมึงไม่จุดโทษกูสักหน่อยเหรอ ครึ่งหนีอ่ะรู้รู้เอาไปได้ ครึ่งหลบไปแล้ว อีแว่นโอ้โหไม่ทันว่ะนี่เราจัด โดนอีแว่นเนี่ยเก่าเกม
ถือว่าโชว์
ไปดิ
ที่เยี่ยมเลย
อีบ้า
บอล
อะไร
สวยครับ
อะไร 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 อุ้ยไปว่ะ อุ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว ลีลาเยอะเกิน
สกัดเลยครับจังหวะนี้
เดี๋ยวเขาโก โอ้โหเวลาติแม่งจะไม่มาดีวะแผ่นนี้มันมา หลบไปเทีย ยิงเสาแรก โอ้ไม่เข้า ยิงอีกที ไอ้เหี้ยบอลเข้าทางกันสัสๆ
ทำได้ครับ
เฮ้ยลองโกมิสเกมไหม ว่า
น่าจะได้
เกมหน้าเจอบอทชัวร์โอ้โหเปลี่ยนไม่เข้าว่ะ อุ้ยโอ้โหเป็นไงไอ้กูตัวแม่งอย่างเหนียว ไม่กล้ายิงตรงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยเกรงกลัวสุดๆยิงเมื่อไหร่ก็โดนเซฟทิปมาก็กระโดดคว้าไปแบบง่ายๆเลยโอ้โหถามจริง กูดูกันแม่งเอาบอลกลับบ้านทุกเกมอ่ะบอลเต็มบ้านแล้วเนี่ยเปิดร้านขายลูกบอลแล้ว